น้อง
ครับ
มีรถปะ
มี พี่ต้องการรถอะไร
ขอรถแบบที่ผ่อนถูกๆอ่ะ
กระบะหรือเก๋ง
เอาเป็นรถกระบะแล้วกัน
แคปหรือ4ประตู
เอาแบบ4ประตูอ่ะมีปะ
มี
งั้นไปละ
เฮ้ยเดี๋ยว นี่ถามเอาอะไรปะเนี่ย
ถามเอาข้อมูลเฉย
เดี๋ยวก่อน ร้านเรามีส่วนลดนะครับ
ร้านอื่นก็มี
ของเราฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวนะ
ร้านอื่นก็มีให้
เดี๋ยว เรามีรับประกันโครงสร้างนะ
ร้านอื่นเขาก็รับ
เอาอย่างนี้เลยแล้วกันร้านเรามีรับประกัน10 ปี 100,000 กิโล
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
จริง
เฮ้ย ไปก่อน ไปก่อน